ดูอะไรกัน เสื้อ ทำไมไม่เอาใส่ในกางเกง ขอโทษดูตัวเองในกระจก แต่งตัวให้เรียบร้อย ฉันเป็นครูที่ดีของเด็กๆหรือเปล่า
ในวันที่โลกเปลี่ยน จนหลายคนคาดไม่ถึง เด็กๆ เติบโตมากับสังคมที่เปิดกว้างกว่าในอดีต
กระดาษ ผูกโบให้เรียบร้อย
เทคโนโลยีพร้อมจะให้คำตอบกับทุกคำถาม
ท่องอีกรอบหนึ่ง
แล้วความหมายของครูที่ดี ต้องเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ฉันเป็นครูที่ดีของเด็กๆหรือเปล่า ครูอาจจะเงื้องานนิดนึงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วครูมีตัวช่วย ขอเสียงปรบมือให้ครูเฟสด้วยค่ะ แพ้เลยพี่เราใจเย็นกันไปไหนเร็ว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  เปิดข้อสอบได้
ในทุกๆโรงเรียน ขอเพียงมีครูสักคนหนึ่งที่มองเห็นได้ว่าการวัดผลคะแนนทางวิชาการอย่างเดียว ไม่สามารถบอกได้ว่านักเรียน พัฒนาขึ้นได้จริงๆ
ผลการสอบรอบสุดท้ายของพวกเธอ ออกแล้วนะ ครูจะบอกข่าวดีก่อน ไม่มีใครติดศูนย์เลย
แต่การวัดผลคะแนนจากความสุขของเด็กๆต่างหาก
ณัฐกมลอังคเว ลำดับที่1ในการร้องหมอลำ จิรายุอุ้ยสอน ลำดับที่1ในการเต้น cover
ที่จะทำให้เขา ค้นพบตัวเอง
ในที่สุดครูที่ใกล้เกษียณอย่างฉัน กลับได้เรียนรู้ความเป็นครูที่แท้จริง จากนักเรียน ครูอยากให้พวกเธอ ภูมิใจในตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในอนาคต และตลอดไป ฉันเรียนรู้ว่า ถ้าอยากให้ห้องเรียนเปลี่ยน นักเรียนเปลี่ยน ครู ต้องเปลี่ยนก่อน